ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ ช่วงเย็น คุณยายก็จะ พาลงอาบน้ำอยู่นะครับ หลังจาก อาบน้ำเสร็จนะครับ ก็จะ ขึ้นกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็กำลังจะลงไปนะครับ คุณยายจะไปถูต้นไม้ก่อนนะครับ เอายายไป ยายจะไปถูต้นไม้นะครับ นี่แหละครับสภาพการเป็นอยู่ช้างแก่ช้างชรานะครับ ถ้าไม่ออกกำลังกายอาจจะอยู่ที่ในบ้านก็อาจจะ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ต้องพยายามเดินออกกำลังกายช่วงเย็นนะครับ ก็เนื่องกลางวัน ก็คุณตาก็ ไปตัดหญ้ามานะครับ ก็เหนื่อยนะครับ ก็ จะมาช่วงเย็นว่าง พาคุณยายลง จะลงไปอาบน้ำนะครับ ขอกราบสวัสดีคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ชม คลิปนี้นะครับ สภาพสถานการณ์การเป็นอยู่ทุกวันก็ลำบากมากนะครับ ก็เป็นช้างแก่ช้างชราเนื่องจากคุณยายก็ฟันหลุดดูนะครับ ขาบหญ้าอยู่นะครับ ไม่ยอมเคี้ยวนะครับ เพราะว่าเคี้ยวไม่ได้นะครับ ยายนะครับ เดี๋ยวถูต้นไม้ก่อนนะครับ ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามช่องคุณยายทองพูนใจดีด้วยนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่าน ผู้มีพระคุณนะครับ อาจจะ ท่านใดที่จะมีความเมตตาช่วยเลี้ยงดูคุณยายนะครับ วันนี้ก็ เนื่องจากคุณยายก็ อาหารเม็ดก็ไม่มีนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่อยากจะคิดเมตตาก็มาตามคลิปนี้นะครับ ก็ ติดตามนะครับ มาที่เบอร์คุณตานะครับ 0810677275 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเป็น หมายเลขบัญชีนะครับ ถ้าเป็นหมายเลขบัญชีก็ 015262082 307 นะครับ เลขบัญชีท่านใดที่จะมีความเมตตาช่วยเหลือก็ ครับ ทั้งอาหารเม็ดนะครับเพราะคุณยายขาดอาหารเม็ดไม่ได้นะครับ ก็ได้ต้องทานประจำนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณยายก็จะไปลงอาบน้ำนะเดิน ออกกำลังกายมานะช่วงเย็นนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดได้ดูคลิปนี้นะครับ กรุณาสงเคราะห์เมตตา ช่วยเลี้ยงดูคุณยายนะครับเนื่องจากคุณยายก็ฟันหลุดครับเคี้ยวไม่ค่อยได้นะครับ ต้องบดหญ้าเป็นประจำเลยนะครับ เช้าเย็นนะครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับสองเวลานะครับ ช่วงกลางวันก็เล็มหญ้าอ่อนไปนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สับตะไคร้กดติดตามช่องคุณยายทองพูนใจดีด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็คุณยายจะ ลงไปอาบน้ำก่อนนะครับ ครับก็เดี๋ยวนี้ก็คุณยายจะลงไปอาบน้ำนะครับ ครับช่วงเย็นนะครับ ออกกำลังกายเสร็จก็จะลงอาบน้ำเลยนะครับมามามา มาเร็วมา ทองพูนมานี่มามามา มา ก็ค่อยๆย่องนะครับถนนเป็นลูกรังเป็นหินนะครับ คุณยายก็จะไปอาบน้ำนะครับ ไปลงไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนาะ ครับเรื่องนี้ก็ สึก เหี่ยวลง นะครับ เคี้ยวหญ้าไม่ค่อยจะได้นะครับคุณยายนะครับ ก็ ต้องพยายามให้เขาบดหญ้าให้เขาให้กินเยอะๆนะครับ วันละ 100 กิโลนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ส่วนมากก็ลำบากกับหญ้าเนเปียนะครับ หาไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวนี้สวนของคุณยายทองพูนก็หมดตัดหมดแล้วก็เป็นเนเปียอ่อนนะครับ วันนี้คุณยายก็จะลงอาบน้ำต่อนะครับ เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 ลงมาเร็ว เฮ้ย ไป ลงไป ลงไป เฮ้ย ไม่อยากจะลงน้ำนะครับ เพราะเมื่อคืนฝนตกก็น้ำเยอะนะครับ เฮ้ย เดินไป เดิน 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 ลงไป ลงไป ลง เฮ้ย ครับ ลงไปแล้วนะครับ ครับ ท่านพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนี่ครับ ตามที่ผมกล่าวมาไว้นะครับ เพื่อจะให้คุณยายจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขาดอย่างเดียวคืออาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดครับ คุณแม่คุณพ่อทุกสีทุกท่านนะครับ ท่านใดที่จะสงเคราะห์เมตตาให้นะครับ มีความช่วยเหลือคุณยายนะครับ ก็ทุกวันนี้ถ้าไม่มีหัวอาหารเม็ดก็ไม่ค่อยจะกินหญ้าเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ ถ้ามีก็จะได้กินนะครับ ผสมกับหญ้าบดตลอดเลยนะครับ วันละ 5 กิโลนะครับ ต่อวันนะครับ ก็ให้คุณยายก็ได้กินเป็นประจำนะครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ๆที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเยอะๆนะครับ ช่องคุณยายก็ไม่ใช่ใหญ่นะครับ ช่องเล็กๆนะครับ 500 กว่าคนนะครับ ผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากคุณแม่ๆทุกท่าน ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่จะสงเคราะห์เมตตา ช่วยดูแลช้างแก่ช้างชรานะครับ อย่าให้เขาเป็นอะไรเลยนะครับ อยากจะให้เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะครับ บน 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 บนสูง บน บน บนสูง บน บนยาย บน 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 บนแม่ บนสูง บน คุณยายอาบน้ำไม่ได้นานนะครับ บนสูง เออ บนสูงแล้ว บน เออ บน ตักบนสูง เดี๋ยวก่อน บน บน บนสูง บน บนสูง เออ ไป กลัวน้ำนะครับ ไม่ค่อยจะอาบน้ำลึกนะคุณยายนะครับ กลัวน้ำ ก็ดูนะครับ การเดินของเขาก็ลำบากนะครับ เป็นช้างแก่ช้างชรานะครับ ท่านแม่ๆ ท่านใดที่ได้ชมดูคลิปนี้เปิดดูได้เลยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้กับคุณยายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ เฮ้ย ขึ้นไป อันนี้ก็พ่อควาญพาเดินเที่ยวออกกำลังกายแล้วก็มาอาบน้ำเล่นน้ำก่อนนะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ คุณยายก็อาบน้ำไม่ได้นานนะครับ วันนี้นะครับก็คุณยายก็ได้ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ขึ้นไปนะครับ ถูต้นไม้นะครับ เพื่อครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ เบน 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 มานี่ มานี่ เบนมา เบนมา เฮ้ย เบนมา ขึ้นไป ขึ้นไป ครับ เป็นชันเนินนะครับ เดินลำบาก เป็นขานะครับ แตกร้าวหมดนะครับ คุณยายนะครับ ค่อยๆ ย่องเดินนะครับ ขึ้นลำบากทุกวันนี้นะครับ กลัวมาก จะเหมือนช้างตัวอื่นนะครับ เชือกอื่นก็อาจจะฟันหลุดอะไรเหมือนกับคุณยายนะครับ นี่ก็กินได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ คุณยายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ฝากคุณแม่ๆ ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่จะมีการสงเคราะห์ช่วยเหลือนะครับ เป็นอาหารเม็ดหรือนะครับ อย่างอื่นนะครับ ก็ขอทุกท่านอยากจะให้ชมคลิปนี้ตามคุณตาได้บอกกล่าวนะครับ เป็นพ่อควาญของเขานะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ 0810677275 นะครับ ส่วนหมายเลขบัญชีก็ 015262082 307 นะครับ ตามนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณยายก็เดินมาถูต้นไม้ตามอัธยาศัยของเขานะครับ ช่วงเย็นนี้นะครับ ดูครั่นเนื้อครั่นตัวมากเลยนะครับ ครับ ก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้กันครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้ด้วย กดติดตามให้ได้เยอะๆ นะครับ ช่องคุณยายก็เล็กๆ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ได้อยู่ดูชมคลิปนี้นะครับ ของช่องคุณยายทองพูนใจดีของเรา ก็ขอกราบสวัสดีแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ